อี พี นี้สนับสนุนความสนุกโดย หัวเว่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการ Youngเก๋า รายการที่จะนำคนรุ่นเก๋าผู้เป็นตัวแทนของประสบการณ์ และคนรุ่นใหม่ที่เป็นตัวแทนของ passion มาทำกิจกรรม เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ไปด้วยกันเลิศ
อ้าว เฮียหมู เขาเปิดรายการแล้วมัวทำอะไรอ่ะ โทรหาสาวเหรอ
สาวอะไรเอาสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
เอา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 โทรหาใคร
ไอ้จูโน่โทรติดแต่มันไม่ยอมรับสาย
แฟนไลน์มาบอกเลิกอ่ะ
โอ้ยแม่จำได้แล้ว มันอกหักไปคราวที่แล้วเนี่ย ป่านนี้ไม่รู้ว่าจะ move on หรือยังก็ไม่รู้ โถห่วงลูกเหลือเกิ
ไม่ใช่
นโถเองโอ้ย
จะลำทำไม โอ้ยไม่ใช่ลิเกแม่
มันก็มันเป็นห่วงมันนี่
โอ้ย
เอาเอาไง
อ่าฉันนึกออกแล้ว ภารกิจของพวกเราวันนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ ให้จูโน่ move on
ปล่อยไว้งี้อันตรายนะคนกำลังอกหักมันอาจจะคิดอะไรที่เลวร้ายก็ได้
เออ พาไปสิรู้ทางไม่ใช่เหรอ
เอาจะดูทำไมไปตามมาตามมา
เฮียเฮียต้องไป
ตามมาตามมาเร็วเร็วเข้า
เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยไอ้จูโน่จูโน่
อยู่ไหมวะน่ะ
เฮ้ย
นะ
นู่น
อุ้ย
โห
เฮียหมูไปดูสิว่ามันยังมีลมหายใจอยู่ไหม
หนูว่ารวยรินยังไม่ตายแค่เกือบเกือบ
หรอ
อืม
เอาไงดีคิดไม่ออกเลย ว่าเราจะพาจูโน่เนี่ย move on ได้ยังไงใครมีไอเดียบ้าง
เอางี้แม่ เดี๋ยวหนูดูชาวเน็ตให้ว่าเขามีวิธี move on ยังไง
เออดีเว้ย
อืม
อกหักก็ต้องขยี้แผลจะได้หายไวๆ ไปหาเพลงอกหักมาฟัง เพลงทุกเพลงบนโลกเนี้ยถูกแต่งเพื่อคนอกหักอยู่แล้ว
อ๋อ
แนะนำมาให้ใช้เพลงอกหัก
อ่ะ
เดี๋ยวโหลดแอปดูนี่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 
เออ เราต้องโหลดแอปก่อนใช่ไหม
ต้องโหลดแอปที่แต่ก่อนไม่มีแต่เดี๋ยวนี้เขามีแล้วอ้า
เออเออเออ โอ้เอาโหลดไปเร็วๆเข้าอย่าพูดเยอะ จูโน่
พี่ไหวไหม
โอ้ เป็นอะไรนักหนาอย่าเสียใจเลย
เฮ้ย อ๋อ
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอกหักอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงมันฟังแกฟังนะ
อ่ะ ไม่ต้องเปิดเลยลูกฟังลูกฟังว้าย
มามามา แกฟัง
เฮ้ย
จมูกเอาหูเอาหู
เพื่อมันจะอารมณ์ดีไงอ่ะยัดใส่ยัดใส่
เออฟังเลยลูกฟังตั้งใจฟังนะลูกนะแล้วก็คิดถึงหน้าผู้หญิงไว้เป็นไงลูก
เป็นไง เป็นไงวะเป็นไงเมื่อวะเป็นไงบ้างเอ้ยจูโน่เป็นไง
เฮ้ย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 ตายแล้วยิ่งร้องใหญ่เลยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเพลงนี้อาจจะไม่ชอบเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
โอ้ ยอย่าอย่าทำร้ายตัวเอง
เอาเพลงนี้เพลงนี้เออนี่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 ปล่อยอารมณ์ไปตามเพลงเลยเฮ้ยเฮ้ยดูดิมันเงียบยังวะเฮ้ยมันเงียบแล้ว
นี้ดีเพลงนี้ดี โอ้โห
ไงลูก
เฮ้ย
ชอบเพลงนี้อารมณ์ดี
เหมือนจะดีเออ
ยิ้มให้แม่หน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มได้
โอ๊ยโอ้โหโอ๊ยหยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกแล้วออกแล้ว
แม่
เดี๋ยว
เอาแล้วเอาออกแล้ว
เอาออกแล้วเอาออกแล้วเอาออกแล
ตายตาย้ตายตายตาย
ว
โอ้ยมันเสียใจหรือของขึ้นเนี่ย
แผนนี้ไม่สำเร็จ เราต้องหาแผนต่อไปแล้ว
มันต้องมีหนทางที่ออกได้มันต้องมีทางออกมันต้องมีทางออก
ใช่ช่วยกันคิดสินะ
จิตใจสงบช่วยรักษาแผลทางใจได้ เข้าวัดทำบุญทำให้จิตใจสงบ มันก็อาจเป็นวิธีที่ดีนะ
ขนาดเราฟังนะเนี่ย
โอ้ยสบายใจเลยสาธุ
กลัวเปลืองไฟให้ถอดปลั๊ก กลัวเปลืองรักให้ถอดใจนะโยม
วัยรุ่นนะหลวงพ่อขอบพระคุณมากเลยนะคะสมัยนี้ดีเนาะไม่ต้องเข้าวัดเข้าวา
โอ้ครับ ใช่
ที่ไหนก็ทำบุญได้เนี่ยเขาเรียกว่าทันสมัยว่าแต่แกเหอะใช้อะไรอยู่เหรอ
ระบบ ทู วี Room
ทู วี Room
Yes sir
โอ้ยทันสมัยนะแกเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ดีดี
แล้วทุกคนฟังก็จิตใจก็จะสงบลงใช่ไหมการจากการเสียใจก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เออใช่ เออเด็กพวกนี้มุ้ยทำใจสบายแล้วไม่ต้องห่วงมันหรอกมันนะ
เห็นไหม ใช่ ไว้
เฮ้ย
ไอ้จีโน่ไอ้มะเขือ
จีโน่ไอ้มะเขือพวกแกเนี่ยพอฟังธรรมะธรรมโมเนี่ยหงอยเหงากันใช่ไหม
ขอโทษค่ะหลวงพ่อ
ไม่ใช่หลวงพ่ออยู่นี่
นมัสการค่ะเอ้ย
อืมไม่ได้
หิวน้ำมาถึงนะ
ได้ ตรวจน้ำเอาไป
อ้าว
กวดนำตื่นตื่นได้แล้ว
รดต้นไม้เอาไปรดต้น้ไม้เอา เอาไปรดต้นไม้
โอ๊ยแม่มีวิธีอื่นไหมอะแบบนี้ง่วงอะ
อ่ะเปลี่ยนโหมดใหม่
อกหักก็ยังต้องเท่อะรับบทพระเอก เอ็ม วี เล่นเองกินเองไปเลย
อ๋อ
อะไรอะไรนึกอะไรออก
เมื่อวานเนี่ย
เออ
ฉันเห็นเขาแชร์ เอ็ม วี เล่นอยู่ใน Instagram
เฮียเล่นอินสตาแกรมด้วยเหรอ
Yes sir
โอ้ my god โอ้โห
มีมีตัวอย่างให้ดูเปล่า
เอาแล้ว
เอาเปิดเลย
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ย
มันต้องทันสมัยคนเราอย่าแก่แล้วแก่เลย
มึงเข้าตาหนูอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
กินอาหารให้ถูกหลัก ถ้าอกหักก็แข็งแรงค่ะ
กินเหรอเฮียหมูแถวนี้มีอะไรกินบ้างอะ
กิน
ไม่ยากเลย
อ่ะ
เดี๋ยวดูใน Google Map
Google Map
เอาภาษาวัยรุ่นวัยรุ่นเออเขาเรียก
อ๋อวัยรุ่นเกินเกิน
อ๋อ
เปิดกูเปิดกูดูเอ้
โอ มีความทัน
อ
อ่ะดูให้น้องหน่อยเร็วๆ
สมัย
ว่าแถวเนี้ยใกล้ๆเราไม่ต้องขับรถไปไกลไงเปิด
เข้า กินแล้วมันหายอกหักเหรอ
นี่ไงเอาไหมเอาไหมเอา
เออ
อัน
ไหม
ที่ไหนอะ
นั้นอะไรอันนั้นอะไรอะ
เอาไหมสั่งเลย
ไงจูโน่พร้อมที่จะกินหรือยังจ๊ะฮะ
นี่เก็ตมากเลยเสียใจอย่างนี้คนมันกำลังร้อน
อ่า
ต้องเอาความเย็นเข้าไปลูบ ชานมไข่มุก เป็นไงเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย
ชาไข่มุกเขาชอบกิน
อ้าว
โอ้ยเอากลับไปเลยเฮียเอามานี่ไม่ได้ดูหน้าตาตัวเองเลยเนาะ
ไม่เอาอีก เออ
นี่ดูของหนูดีกว่า รับรองเลยว่า หายเป็นปลิดทิ้งแน่นอน เป็นอาหารฝรั่งเศส
อาหารฝรั่งเศส
Yeah.
อย่าบอกนะ
แฮงโนมอย and produce เฮ้ยชอบ ชอบใช่ปะแหม ดูออกเลยว่าอยากกินอ่ะ
กินแล้ว
อันนี้มันก็ชอบ
โอ๊ ย เอาง่ายๆอย่างนี้กินพร้อมกันนี่แหละของแม่จัดมาให้เลย หมูกระทะกระทะเออเอาเลยลูก
กระทะ
โอ้โห
อย่างนี้มันต้องกินพร้อมหน้าพร้อมตากันมันต้องกิน
หลายคนไงกินไปคุยกันไปไง
เอ
ใช่ไหม
เออหนุก
อไอ้
เออ
หนานหนุกหนานมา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 หนุกหนานหนุกหนาน
จะได้ลืมความ ความรักได้เนาะเออ
ของมันวะ
ไอ้นู่นก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่เอา
โอ๊ย
อ้าวอ้าวทำไม โอ้ยฉัน โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ทำไงดีวะแตน
ไม่รู้สิเนี่ยนึกไม่ออกแล้วเนี่ย
อะไรมันก็ไม่เอาสักอย่างอ่ะเฮีย
ไอ้ความรักนี่ทำให้คนทรมานนะ
เออ
ไม่ใช่มันทรมานอย่างเดียวนะพวกเราก็ทรมานด้วย
ใช่สิ หมดแล้วตังค์แล้ว
โอ้ยความรักก็ทำให้คนตาบอด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ทำทุกอย่างเพื่อผม ตอนนี้ผมดีขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย
ขอกอด
โอ้ยตายแล้วดีแล้วลูกดีแล้วลูกดีใจด้วยดีใจด้วย
เออเพื่อน
เฮ้ยจริงเหรอวะจูโน่ เออดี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 ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
เอ
เอ
เว้ย
อมันต้องอย่างนี้สิ
อ โอ้โห
ลูกผู้ชายต้องงี้เว้ยอย่า
เออ สู้ๆใช่
ไปอ่อนแอทำไมวะปะโถ่เอ
เออ มา
้
ผมจะสู้
ย ฉันเห็นแก move on อย่างเงี้ยฉันก็ดีใจขึ้นมาเยอะเลยเว้ย
ใช่
ผมต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม
อืม
มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าในวันที่เราอยากจะ move on ไปข้างหน้า คนที่อยู่เคียงข้างเราอะสำคัญมาก และทุกอย่างที่พี่ๆทุกคนทำเพื่อผมอะมันคือสีสันและความแปลกใหม่ในชีวิต เลยทำให้ผมอะอยากจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อทุกคนอีกครั้ง
ถูกต้อง
ผมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วครับ
แม่เองก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆจากวัยนี้เหมือนกันนะว่าวัยเนี้ยเขามีวิธีจัดการในวันแย่ๆของเขาได้ลูกทำได้นะแม่ดีใจมาก
เนี่ยทำให้เราเห็นได้เลยนะว่า ไม่ว่าจะอกหักเจ็บหนักแค่ไหน
เออ
เราทุกวัยก็ต้อง move on ได้อยู่ดี
เห็นไหม
แค่ลุกขึ้นมาหาอะไรทำสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเอง ใช่ไหมเฮียหมู
ใช่แล้วจ้ะแม่
เมื่อที่วันนี้เฮียได้ลองเปิดใจใช้แอป Gallery มาเป็นตัวช่วยให้พวกเราได้ทำกิจกรรมมากมายในวันนี้ไง <laughs> จะใช้แอปไหนก็มีหมด พร้อมกับดาวน์โหลดได้เลยอ่ะอยากให้ทุกคนได้ move on มาลองใช้แบบเฮียดู แล้วจะรู้ว่ามีสิ่งดีๆรออยู่อีกเยอะ
ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ใน Youngเก๋า
ดูแล้วยัง
ดูแล้วยังดูแล้วเก๋า
ดูแล้วเก๋าเย้
ไหนก็พร้อมเพรียงกันแล้วนี่มาโซฟี่กันสักนิดดีกว่า
อ้าวจัดไปสิ เอาไปลงไหนเนี่ย เอาไปลงไหน
อ้าวไปลงดาวคะนองที่ต่อรถสอง
โอ้ย โห
อะไรวะน่ะ
ลงไอจีก็พอแล้ว
ส่งให้ด้วยนะ
นี่นี่แนวเอาแนวนอน แล้วแล้วแล้วโอ้โห มีอะไรเนี่ย
เร็วอุ้ยจูโน่
ตึ๊ดเฮ้ยฮัลโหลเอาไม่ใช่นี้ดีกว่า
ข้อความมาข้อความมา
ของอันนี้
โอ้อันนู้นเออ
ไหนดูดิ
เออ
ถ่ายเป็นเหมือนกันนะเนี่ย สวยงาม
ไง
เน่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 
ฝีมือฝีมือฝีมือ
โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยยังไงแฟนส่งข้อความมาง้อหรือจ๊ะ
โอ้โห
Message โปรโมชั่นจาก TrueMoveH TrueMoveH นะแม่
ทูมุฟ H
อืมชัดไหมเอสชัดไหม
H
เออนี่ของแกก็ได้
อืม
S อืม